คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ คนนอนป่าฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
แม่ครับคนนอนป่าฝันแม่นครับ
แม่นอีหลี
ฝันเมื่อคืนนี่ต่องวดด้วยครับ
จ้าโอ้ย ฝนตกสิได้ยินเสียงบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ฝันดีแห้งครับฝัน ไหนวะครับ
ฝนมันตกได้ค่ะปกเปกปกเปกอยู่
โอ้ขย้อนมัน บ่อันนี้เนาะ
มันเสียงดังเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าได้ยินซาจุวันบ่ครับนี่
ได้ยินชัดอยู่ค่ะ
ครับผมครับครับ
เอา58มื้อนึงลอตเตอรี่ได้จักใบก่อนคะ
30กว่าใบครับได้แสนไปปลายครับผม
ปาด
58ตัวเดียวเนาะ
บอกตัวเดียวเลยแหละค่ะสำหรับเลขล่าง58แล้วก็มีเขาบ้านเลขที่19พร้อม
ครับ 19ก็ถือครับผม
อืม
บ้านเลขที่อ้ายเนี่ย1197นะครับก็ซื้อก็ขายไปสุดแรกก็18 1197แม่นบ่บ้านเลขที่อ้ายหมู่18เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางเขียนไปเขียนมาเขียนซื้อทั้งใต้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยห้อยผู้หญิงเอาพระมาให้องค์หนึ่งเนาะพระหน้าตักเก่าเนี่ยก็19ตัวผมก็ได้แปลซะอีก19อีกเนาะ
อืม ค่ะ
เพิ่นให้เป็นปริศนาบังไว้เนาะนำแน่
จ้ะ
ครับหอดมือได้ออกมันก็ปองมันก็ได้เบิดนะครับ
ค่ะ <laughs>
แต่ยังมาถือเครื่องล่างเครื่องบนไงนะ
อื
ผมฝันคักนะเนาะ
ม ค่ะ
ครับผม
เอามื้อนี้
แต่ว่าหนักขาแปดแห้งมักแห้งหลายบ่ต้องกลับเลย
จ้ะ แม่นบ่ต้องกลับ อันออกคลิปใดออกเถอะ
ครับผมอ๋อเพิ่นว่าออกเนาะเพิ่นว่ายังไงก็ออกเพิ่นว่ายังว่าเพิ่นว่าเลขล่างขี่ออก58เลขล่างขี่ออก58เป็นยังไงอยู่เนาะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ ถามตอนใดก็ว่า58สิมาล้างมาล้างบ่เปลี่ยนใจเลยเนาะ
โอ้ยโทรไปย่ำไหนก็หาตัวแอตัวเดียวบ่เปลี่ยนจักเทื่อเนาะคันผมฝันนั่นคือ เน้นเลยคันเพิ่นว่าออกคือออกเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
คือ92หมด92ก็ว่าออก92ล่างตัวเดียว
ค่ะ
ปีนั้นเพิ่นก็มาม้อยต้มในตัวกันหรอกเพิ่นว่า
อืม
ซื้อเอาโลดล่าง20ตัวเดียวเพิ่นว่ามันก็ออกเต็มๆเลยครับบ่ต้องกลับ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ครับผม
เอามื้อนี้
โอ้เฒ่าแก่เพิ่นในร้านเปิ้นเพิ่นว่าน
เพิ่นได้เท่าใดก่อ
ร้านวัวครับเมื่อวานเขาจ่ายเครื่องนึงนะครับเขาจ่ายเครื่องนึงนั่นนี่ถ้าเขาจ่ายเตรียมผมก็ได้เกือบ200,000เพิ่นว่า
ป๊า ด บ่คะ
ครับผม
โอ้ เจ้านายเพิ่นไปร้อยซื้อแต่ยามใดล่ะเจ้านาย
โอ้เพิ่น บ่ฮู้นำเพิ่นเพิ่นน้อย
บ่
เพิ่นก็ซื้อนำผมอยู่แล้วนะแต่ว่า
ป๊าด
รัฐบาลเพิ่นหาบ่มีนะครับ
อืมเพิ่นได้หลักล้านเลยบ่คะ
มันเบิดผมเหมามาก่อนเนี่ยแถวนี้ผมเหมามาก่อน
บ่
เพิ่นก็โทรหามันเบิดนะครับ
<laughs> ค่ะ
เพิ่นมัก53หลายกว่ามักไอ้ฝันเพิ่น
โอ้ ค่ะ
เพิ่นว่า53ตัวเดียวเพิ่นว่า53 ตัวเดียวของกูเพิ่นว่า
จ้ะ อืม ค่ะ
ผมว่า58เลยครับว่าคันบ่นี่กูจะซื้อใต้ดินเอาดอก
อืมป๊าดสะออนเนาะสะออนสะออน
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
เอามื้อนี้ได้ไปเมื่อคืนนี่วันพระเด้วันพระใหญ่พร้อม
โอ้ได้ครับวันพาเพิ่นมาเลยครับในรอบ ในรอบปีที่แล้วเพิ่นมา3งวดหรือ4งวดนะครับผมจำบ่ได้ผู้ชายผู้นี้
จ้า
บ่เกิน4งวดครับ
ค่ะ
เพิ่นมาอ่านเพิ่นบ่ใส่เสื้อดอกเพิ่นผู้ชายกลางคนนะครับ
จ้า
เพิ่นก็มาเพิ่นก็ผมก็อยู่เทิงเถียงเนาะเพิ่นก็เอิ้นใส่ผมเนาะในความฝันเนาะ
ค่ะ
อยู่บ่เพิ่นน่ะมีคนอยู่บ่เพิ่นมีหยังน่ะอยู่ครับผมว่า
ค่ะ
โอ้ยเอาอันนี้มาให้เพิ่นว่าอิหยังเนาะผมว่าขึ้นมาถึงเถียงก่อนนี่ล่ะผมว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ถือถุงเนื้อบักใหญ่ไหมครับ
อืม
ถุงเนื้อเขาขางัวเพิ่นว่าเขาให้เจ้าเขาเอามาให้เจ้าอันบอกเอามาให้เจ้าพูดหนึงเพิ่นว่า
ค่ะ
ว่าพูดอีหยังคือใหญ่แต่คันแม่นเทใส่สอบปุ๋ยก็อีกประมาณเกือบเต็มสอบเนาะ
อืม
ครับมันเพิ่นก็ใส่ถุงกระแลงมาถุงบักใหญ่กระแลงใหญ่ๆนะครับหิวจนเซ่เพิ่นเอาไปขึ้นมาทั้งเถียงผม
เออค่ะ
เลือดย่อยเต็มเถียงอยู่ไหม
บ่
โอ้ยเจ้าคือบ่ซ่อนถุงแน่นอนมันย่อยมาเบิดแล้วมานำทางว่ะเนื้อ
ค่ะ
เขาขาได้ไหมเพิ่นว่า
อืมค่ะ
เอามาให้เจ้าไว้คนพูดใหญ่ปานนี้จักบาทอะผมว่านะ
ค่ะ
ถ้า3-4 พันข่อยบ่มีเงินจ่ายเด้อว่า
ค่ะ
บ่เพิ่นว่าแค่241บาทหนึงเพิ่นว่า
อืมค่ะ
ว่าเนื้อถุงบักใหญ่ก็อีถือแต่ผมว่า
ค่ะ
จักเดี๋ยวเพิ่นว่าเขาอ่อนว่าบอกเจ้านำว่า241บาท
เพิ่นว่าติ
แม่นครับ
ค่ะ โอ้
241บาท
ค่ะ
หัวพี่ถือแค่น้อผมว่าบัดถือกันแนวเพิ่นว่า
โอ้
แนวเขาว่าจังซั่นเพิ่นว่า
เพิ่นว่าถือหั้นแล้วว่าติ
ครับผม
ปาด ค่ะ
บาดนี้อันเพิ่นเอาเนื้อวางไว้เนาะก็คุยกัน
ค่ะ
เพิ่นก็โอ้ยข่อยเมื่อก่อนมาด่วนน่ะเพิ่นว่า
จ้า
เดี๋ยวทางบุญเขาอีถ่าเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ย่างลงกะลาง เพิ่นย่างลงกะลางไปเนาะโอ้ยลืมเพิ่นว่าลืมหยังเนาะว่าจังผมว่าลืมเพิ่นว่าซื้อนี่เด้อนางเก้าเจ็ดเพิ่นว่า
เอ้าโอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
เพิ่นว่า
ค่ะ
ครับผม
ปาดขนลุก
ก็มีแค่นั้นนะครับผมหูเมื่อมากครับไก่ขันก็เลยโทรหา
ว่าโอ้ย
ที่หาเก้านาทีมั้งผมโทรหา
ค่ะ
เก้าเจ็ดน้ำไอ้ก็หาใส่เลยเก้าหาใส่เจ็ดตัวเดียวรถว่า
เอออ๋ออ๋อสิเขียนดิ
คือบางหันนี่บอกผมว่าหาใส่เปียกก็มาหาเปียกนั่นผมหาใส่เปียกด้วยล่ะ
ค่ะ
นี่หาใส่เจ็ดด้วยครับว่า
ค่ะ
ก็ผมมาหาเก้าเจ็ดของผมน่ะนะ
จ้า
เพิ่นว่าซื้อในเรื่องเลขล่างผมว่าโอ้ยข่อยเกือบเบื่อเพิ่นว่าเรื่องหยังล่ะผมว่าซื้อในเรื่องเก้าเจ็ดล่างมันว่าเก้าเจ็ดล่างเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วบนเพิ่นว่าก็อีเป็นบนตัวเนาะเพิ่นบอกอยู่ทั้งเถียง241บาทเพิ่นว่า
อ๋อเขียนได้บ่นี่
เนี่ยถุงบักใหญ่ยังอีก241บาทเพิ่นว่า
ค่ะ
เป็นกี่ปีเป็นอันหนึ่งมันเนื้อมันก็น้ำหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออเนื้องัวงัวมันก็สี่
อืม
ผมก็ตีใส่241 141นี่นะครับ
เอาเด้อเด้อเขียนก่อนเด้อ
ครับผม
241
ครับผม
แล้วก็141บ่คะ
แม่นครับ
ค่ะ
ก็41เท่านั้นนะครับแค่นั้นที เลขล่าง97ตัวเดียวครับ
ค่ะ ล่าง97
ครับตัวเดียวเม็ดเดียวเลยครับเน้นเม็ดเดียว 97ครับ
เม็ดเดียว ค่ะอืมค่ะ ฝันเห็นฝันว่าได้เนื้อพร้อมเนาะเพิ่นเอาเนื้อมาให้
มากหลาย มากหลายเลขออก วันจันทร์นะครับ
ค่ะมันเป็นวันที่สองค่ะ
แม่นบอกวันที่ 2วันจันทร์มั้ง วันที่2มันถือวันจันทร์มั้งผมมึงอยู่
จ้าแม่นแม่นเป็นวันที่สองค่ะเอ้ยเป็นวันจันทร์ค่ะ
ว่ามันที่หนึ่งมันในงานเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับผมครับ
อืม
โอ้ยคอมเมนต์ออก85ผม กี่ซักสักกี่ซักส่งไหน <laughs> ผมซื้อเลขผมซื้อใบเดียวขอรอเลยผมบ่กลับเลยเด้
ก็จำได้อยู่ มื้อนั้นก็ได้เว้าในคลิปอยู่
ผมบ่ซื้อบนเลยผมบ่กลับเลยเมื่อวานถ้าแม่นออก 85บน
แม่น
คือ 58บนเนี่ยเซ็ตผมบ่ได้กินหยังเลย
แม่น จ้า
กินได้แต่19
ค่ะได้ยินค่ะอันเพราะว่าคนนอนป่าเว้าว่า58นี่เป็นเต็มกำมือเลยถ้าออก58สิได้หลายแต่ว่าถ้าออก85มันสิได้ใบเดียวว่าจั่งซี้
ครับผม แม่นครับได้ใบเดียวแล้วครับเพราะว่าผมบ่มักเลขกลับเนาะ
ค่ะ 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 มันก็มาอีหลีคักๆเลยน่ะ58น่ะ ตัวเดียวไหมบ่กลับไหมล่างพร้อมไหม
ครับผม หอยล่างตัวเดียวเน้นล่างอย่างเดียวเนาะ
ถามคลิปใดก็ว่า58 58ล่างไหม
ครับผม
ค่ะ โอ้ยคักคักแน่คักแน่ค่ะ
ครับ <laughs>
สุดยอดค่ะ
กินข้าวเที่ยงยังครับนี่
กินแล้วค่ะ
ได้ยังข้าวเที่ยงครับผมกินอันโอ้ยก็ฝันว่าเขาเนื้อมาให้ข้าวเที่ยงก็ไปซื้อลาบเนื้อมาให้กินไปเลย
บ้าโอ้
ย่างเนื้อโอ้ยมันฝันแม่นยัง
ค่ะฟันแม่นอีหลีเนาะ ป้าดสะอ่อนสะอ่อนแถวนั้น
ครับผมฝั นมาเขาเนื้อมาให้ถุงใหญ่เนาะ
แสดง ค่ะแสดงว่าแถวนั้น
เราแค่ไปซื้อเนื้อลาบเนื้อมาให้กินหมอนกับย่างเนื้อ
เพิ่นถึงเบิดน้ำเบิดเล่นบ่คะนี่
ครับผม
ป้าดที่โตโอ้สะอ่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเอาแต่ยังว่า ปีนั้นผม อีหยังเนาะเพิ่นว่ามึงอยากได้เงิน ไปเฮ็ดอัน ได้รถได้ล่าบ่หวยอยากได้แล้วผมว่าซื้อที่ละ89ตัวเดียวแล้วนะ
ค่ะ อืม
ไอ้มันก็ออก189บ่ครับปี
ค่ะ
ผมก็ใส่เลยเต็มๆบ่กลับเลย
โอ้ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับความฝันจังซี่ซ้ำนี่แหละครับ
โอ้ค่ะโอ้ย
เดี๋ยวมียังไงอัน หาเพิ่นมาหาเทวดาอีหยังมาหาเพิ่นมาย้ำตัวเดียวกันก็ยังสิเน้นให้อีกเด้อครับเด้อ
จ้าจ้าเอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผมเข้า ครับผมเน้น97ล่างตัวเดียวครับ
จ้า
เลขบนกับ41เน้น41ครับ
จ้า
241 141นะครับเพราะว่าเนื้อมันหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
จ้า จ้าเอา
เดี๋ยวเพิ่นบอกสูงบักใหญ่ขึ้นมา241บาท
จ้า
นี่นะครับ
เอาฝนตกก็บ่ได้ยินเสียงนี่บาดเนี่ย
ครับผม เอาแค่นั้นนะครับ
เอา ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สรุปตัวเลขท้ายคลิปนี้นะคะ ของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ บนเป็น 241 141 แล้วก็ 41 ค่ะ ล่างคือ 97 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตัวเลขแนวทางเอาไว้นะคะ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้แอดกะสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ บน 241 141 41 นะคะ พี่น้องคะ บน 241 141 แล้วก็ 41 ค่ะ ล่าง 97 เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ งวดที่แล้วแล้วก็เข้า 58 ตรงๆ นะคะ 58 เข้าล่างตรงๆ แล้วก็ 19 นะคะ พี่น้องคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้แอดกะสิพอไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ ขอบบุญขอบคุณที่ติดตาม รับชมรับฟังค่ะ สวัสดี